ถามว่าเมื่อเราต้องตาย อะไรที่ตาย คำตอบคือ 1. ร่างกายละที่ตาย 2. จิตละที่ดับลงจากภวังค์จิตธรรมดา เปลี่ยนรูปเป็นจุติจิต หรือจุติวิญญาณทันที โดยที่จุติจิตนี้แหละเป็นตัวนำไปเกิดในกำเนิดสี่ คือ อัณฑชะ สังเสทชะ ชลาพุชะ และโอปาติกะ ในทางพระพุทธศาสนาสอนกันมาว่า คนเราตายแล้วเกิดทันที คือจิตดับเป็นจุติจิต ก็คือเกิดทันที ส่วนจะเกิดเป็นอะไรนั้น ก็ค่อยไปตามดูในกำเนิดสี่อย่างนั้น แล้วคนเราตายแล้วอะไรไปเกิด ถามอีกว่าคนเราตายแล้วอะไรไปเกิด คำตอบก็คือ จิตไปเกิด โดยจิตที่ไปเกิดเรียกว่าจุติจิตที่ออกจากร่างกายแล้วไปเกิด โดยจุติจิตนี้จะล่องลอยไปหาที่เกิดตามอำนาจของกรรมดีกรรมชั่วที่ทำมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ตาย โดยการไปเกิดนั้นไม่ได้หมายความว่าค่อยๆล่องลอยไปเกิดนะ หากจิตที่ภพภูมิที่ไปอยู่แล้วจิตจะดิ่งไปเลย แต่ที่ยังไม่ทันได้ไปเกิด ยังมาปรากฏตัวให้ญาติญาติเห็นนั้น ถือว่าเขาเกิดกันแล้ว คือเกิดเป็นโอปาติกะ คือใครก็ตามที่จิตยังห่วงอยู่ กังวลในทรัพย์สิน หรือบุตรหลานอยู่ ก็จะวนเวียนอยู่ณที่นั่น เป็นสัมภเวสี หรือผู้ที่แสวงหาภพอยู่ สรุปจิตที่ไปเกิดก็คือ จิตจุติ ส่วนที่ยังปรากฏตัวให้คนอื่นเห็นอยู่นี้ถือว่า เขาเหล่านั้นเกิดเป็นโอปาติกะเรียบร้อยแล้ว กรณีที่ไปเกิดเป็นมนุษย์ หากจิตดวงนั้นเกิดเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ตามกรรม เมื่อหมดกรรมก็จุติจากภพนั้นทันที จากนั้นกรรมจะหน่วงเหนี่ยวจิตให้ไปสู่สถานที่เกิดของตนเอง เช่น กรรมจะได้เกิดเป็นลูกยาจกขอทาน กรรมที่จะหน่วงเหนี่ยวไปหาพ่อแม่ที่มีกรรมเสมอกับตนเอง เมื่อไปถึงจุติจิตจะเปลี่ยนรูปทันที เป็นปฏิสนธิจิต หลังจากนั้นก็เข้าไปรวมกับรูปในครรภ์มารดา ซึ่งสภาพจิตที่เป็นปฏิสนธิจิตนี้ ภาษาคัมภีร์เรียกว่า คันธัพพะ หมายถึงปฏิสนธิวิญญาณที่มาเกิดเป็นมนุษย์ในครรภ์มารดา เมื่อปฏิสนธิจิตเข้าไปรวมกับรูปแล้วเป็นรูปเป็นนามแล้ว จากนั้นจะอยู่ในสภาวะของภวังคจิต คือจิตที่นอนนิ่งไม่รับรู้อารมณ์ใดๆเลย ซึ่งการที่ปฏิสนธิจิตเปลี่ยนรูปมาเป็นภวังคจิตนี้ ก็เพื่อที่จะรักษาองค์แห่งภพหรือรักษาชีวิต หรือรักษาจิตเอาไว้ไม่เสียหายนั่นเอง เด็กทารกที่อยู่ในครรภ์ช่วงที่ยังไม่คลอด จะยังไม่มีการคิดหรือเสพอารมณ์ จนกว่าเมื่อคลอดมาแล้วขันธ์ห้าครบ อวัยวะพร้อมจิตก็จะเริ่มทำงานในการเสพหรือเสวยอารมณ์ ทางตา หู จมูก ลิ้น กายและจิต เริ่มจากการร้องไห้ การรับสัมผัสเมื่อเวลาที่เกิดมา แล้วอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของการไปเกิดใหม่ สำหรับสิ่งที่นำมนุษย์ไปเกิดที่ชัดเจนที่สุดก็คือกรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในสามวัฏฏะก็คือกิเลส กรรม และวิบาก ซึ่งกิเลส กรรม และวิบากนี้เป็นกระบวนการความคิดดี ความชั่ว ในขณะที่มีชีวิตอยู่ เมื่อตายไปจิตจะเก็บ อารมณ์รวมกันไปไว้ในรูปของกรรมหรือวิบากกรรม หรือผลของกรรมดีกรรมชั่วจะถูกนำไปเก็บไว้ที่ภวังคจิต เมื่อมนุษย์ทำกรรมไว้แล้ว จะเก็บไว้แล้วที่ภวังคจิตนั้น เมื่อเวลาตายไป กรรมส่วนไหนระหว่างกรรมดีหรือกรรมชั่ว มันแสดงตัวออกแรงกว่ากัน จิตมนุษย์คนนั้นจะพุ่งไปตามแรงของกรรมนั้นๆ เช่นทำชั่วมากๆ ก็ได้ไปทุกขติภูมิ มีนรก เปรต อสุรกาย เป็นต้น ถ้ากรรมดีมีมากกว่าทำมามากกว่า กรรมดีก็จะนำไปสู่ภพภูมิที่ดี หรือสุคติภูมิได้แก่ สวรรค์ มนุษย์ เป็นต้น ถ้าทำกรรมกลางๆ แรงกว่าดี หรือชั่ว ก็จะได้ไปเกิดเป็นอมนุษย์ เช่น พญานาค พญาครุฑ กินนร กินรี คนธรรพ์ เป็นต้น จะเห็นได้ว่ากรรมมีผลต่อการเกิดใหม่ของคนเรามาก และกรรมก็อยู่เบื้องหลังของการไปเกิดใหม่ในทุกภพทุกชาติ เมื่อถามว่าทำไมคนเราเกิดมาถึงแตกต่างกัน คำถามนี้ก็ตอบง่ายมาก ที่แตกต่างกันก็เพราะกรรม ไม่ได้โม้ ในคัมภีร์ท่านว่าไว้แบบนี้จริงๆ เช่น ฆ่าสัตว์เป็นนิจ ย่อมทำให้เกิดมาอายุสั้น อิจฉาริษยาคนอื่น เกิดมาทำให้ผิวพรรณไม่ดี ขรุขระ อารมณ์ร้อน โกหก หลอกลวงคนอื่น เกิดมาย่อมถูกหลอกได้ง่าย หรือถวายของแก่พระคุณเจ้า ด้วยของคุณภาพต่ำๆ เกิดมาย่อมได้ลาภสักการะที่มีมูลค่าน้อย รับปากว่าจะถวายของมาก แต่ถวายของน้อย เกิดมาค้าขายย่อมขาดทุนเป็นต้น คนเราเกิดมาแตกต่างกันก็เพราะกรรม เมื่อถามว่าทำไมเราเกิดมา จึงทุกข์มากกว่าคนอื่น มีคนถามเยอะเรื่องนี้ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเหตุปัจจัย ไม่ได้เป็นศาสนาแห่งความโลเล หรือโกหกหลอกลวง พระพุทธศาสนาสอนเรื่อง 1. เหตุ 2. ปัจจัย 3. ผลที่เกิดมาจากเหตุปัจจัย ดังนั้นจะตอบคำถามนี้ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเนื้อหาของพระพุทธศาสนาเสียก่อนว่า เนื้อแท้ของพระพุทธศาสนาสอนอยู่สองเรื่องหลัก คือ 1. สอนเรื่องกฎธรรมชาติ 2. สอนเรื่องวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิด จากการได้เข้าใจในเรื่องของกฎธรรมชาติ ข้อที่ 1 สอนเรื่องกฎธรรมชาติ คือพระพุทธเจ้าสอนเรื่องกฎสากลของธรรมชาติอยู่3กฎ คือ 1. กฎแห่งเหตุปัจจัย ได้แก่ กฎของโลกและจักรวาลนี้ ที่ว่าสรรพสิ่งอิงอาศัยกันเกิดตามหลัก เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ กฎนี้ชี้ให้เห็นว่าสรรพสิ่งอิงอาศัยกันเกิด ไม่มีผู้สร้างและไม่ได้ถูกสร้าง 2. กฎแห่งความเปลี่ยนแปลง คือสอนว่าโลกนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ตกอยู่ในความเปลี่ยนแปลงเป็นสภาพ คือเปลี่ยนแปลงทุกขณะในรูปแบบของการเกิดเกิดดับดับตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่เป็นอมตะ ทุกสิ่งตกอยู่ในความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา 3. กฎแห่งความไม่มีอัตตาตัวตน พระพุทธเจ้าทรงสอนถึงความไม่มีแก่นชีวิต หรืออัตตาที่เป็นผู้สร้าง เพราะสรรพสิ่งล้วนตกอยู่ในกฎข้อที่สองคือความเปลี่ยนแปลง เมื่อทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง จึงไม่มีอะไรในโลกที่เป็นอมตะและเที่ยงแท้ถาวร และไม่มีแก่นอัตตา ดังนั้นจึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตนหรือเป็นเราเป็นเขา เพราะการยึดมั่นกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั้น ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ กฎ3ข้อนี้พระพุทธเจ้าทรงสอน ข้อที่2ทรงสอนวิธีแก้ไขปัญหาที่เกิดจากความเข้าใจผิดในกฎ คือสอนให้แก้ไขปัญหาอวิชชานั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีการที่จะสามารถนำมาแก้ไขความหลง หรือความเข้าใจผิดในเรื่องของกฎธรรมชาติ คือทรงนำเอาหลักอริยสัจสี่คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค มาสอนให้ผู้ที่กำลังหลงไม่เข้าใจในกฎธรรมชาติให้พิจารณาให้เห็น 1. อะไรคือปัญหา 2. อะไรคือสาเหตุของปัญหา 3. อะไรที่คาดว่าจะเป็นผลสรุปของการแก้ไขปัญหา และ 4. อะไรคือมรรควิธีที่จะดำเนินไปสู่การแก้ไขนั้นๆได้ เมื่อนำหลักอริยสัจสี่ไปใช้ย่อมสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอวิชชาและสามารถเข้าใจโลกได้อย่างแจ่มแจ้งได้ คำตอบว่าทำไมเราจึงเกิดมาทุกข์มากกว่าคนอื่น คำตอบนี้แบ่งตอบเป็นข้อๆก็คือ 1. ความทุกข์ที่เราว่าทุกข์นั้น เรามองหาสาเหตุของมันได้ดีแล้วหรือยัง หากมองแล้วแต่ไม่เห็นให้นึกย้อนไปถึงเรื่องของกรรม ว่าในชาติก่อนเราอาจจะทำกรรมมามาก อันนี้ไม่ใช่โมเมพูด เพราะพระพุทธศาสนาสอนว่าทุกอย่างย่อมมีสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้ปัญหาที่เกิดกับเรานั้นมันพุ่งเป้ามาที่เราเพียงคนเดียว กรรมเก่าเป็นคำตอบเบื้องต้น 2. เราต้องตั้งคำถามกับตัวเราเองว่า เท่าที่เป็นอยู่ เราได้ทำหน้าที่ที่เรารับผิดชอบดีแล้วหรือยัง คือเราได้สร้างเหตุใหม่ หรือกรรมใหม่ ที่จะสร้างลบล้างความผิดเก่าๆได้หรือยัง เช่น เรายากจน เราได้ขยันบ้างหรือยัง เราเรียนไม่รู้เรื่อง เราได้พยายามที่จะทำความเข้าใจเรื่องนั้นหรือยัง เป็นต้น นี่เป็นกรรมใหม่ที่เราจะต้องคิด 3. เรามัวแต่โทษตัวเอง โทษแต่โชคชะตา หรือโทษกรรมเก่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่แสดงว่าเราแก้ปัญหาไม่ถูกทางแล้ว เพราะทางที่ดีของการแก้ปัญหาก็คือ